ชีวิตนี้หลายคนวิ่งไล่ตามเงิน
I can show you a person who has great faith in
ทองมาทั้งชีวิตแต่ กลับไม่รู้ว่าแท้จริงแล้ว พวกเขามีทุกอย่าง ที่จำเป็นต่อความมั่งคั่งอยู่แล้ว ตั้งแต่เกิดใช่แล้ว มั่งคั่งไม่ใช่ความ ร่ำรวยทางวัตถุแบบทางตาเห็นแต่เป็นพลังจาก
himself and their ability to achieve
ภายในที่สามารถสร้างความ
what they imagine.
มั่งคั่งมหาศาลได้
Do you think it's an accident when
น่าตกใจไหมล่ะที่หลายคนตายไปโดยไม่เคยแตะต้องศักยภาพนี้เลยยอพวกเขาดำเนินชีวิตราวกับว่าตัวเอง ขาดแคลนนะโดยธรรมชาติทั้งๆที่แท้จริงแล้ว เกิดมาพร้อมความร่ำรวยในตัว มหาศาลคำถาม
one person went in sales
ไม่ใช่ว่า คุณเกิดมารวย ไหม
whenever I've lived in Toronto?
แต่คำถามที่สำคัญกว่าคือ คุณจะตัดสินใจเปลี่ยน นิยนความเป็นจริงนี้ให้กลายเป็นความมั่งคั่งหรือจะปล่อยมันไปอีกสัปดาห์ คุณไม่จำเป็นต้องไปแสวงหาความร่ำรวย เพราะมันอยู่กับคุณแล้ว รอวันถูกนำ
Now, someone was in there.
มาใช้นี่แหละคือสิ่ง ที่ไม่มีใครเคยบอกคุณคุณไม่จำเป็นต้องกลายเป็นคนร่ำรวยเพียงแค่หยุดปฏิเสธความร่ำรวยที่คุณมีอยู่แล้วก็พอ
I know that. Yeah.
คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตแบบนั้นปฏิเสธความอุดมสมบูรณ์ในตัวเองราวกับว่าความขาดแคลนนั่นคือสิ่งที่ติดตัวมา
Is an idea about his resonance.
ตั้งแต่เกิดราวกับว่าการใช้ชีวิตอย่าง
It's harmony. It's how you get these two in tune.
ยากจนเป็นเรื่องน่า เชิดชูแต่ละ องค์ถามตัวเองสิเมื่อไหร่กันที่ความขาดแคลนนกลายเป็นคุณธรรม เมื่อไหร่ที่การคิดว่าการปรารถนามากกว่านี้เป็นสิ่งที่ผิดกลายเป็นคำจำกัดความของความอ่อนน้อมถ่อมตนไปได้ และองค์สังเกตดูไม่มีใครเคยสอนคุณว่าคุณมีพลังสร้างสรรค์ฝังอยู่ในจิตใจความสามารถในการสร้างภาพความเป็นจริงที่ปรารถนาและภาพนั้น เมื่อคุณรับรู้ด้วยอารมณ์และบันทึกไว้ ในจิตใต้สำนึกมันจะเริ่มเปลี่ยนแปลงอโลกภายนอกแต่เพียงเพราะคุณไม่เคยเรียน รู้เรื่องนี้มันก็ไม่ได้
You would never have.
หมายความว่ามันไม่จริงตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
I don't think you can cut it the way I want it.
มนุษยชาติสร้างสรรค์สิ่งต่างๆรอบตัวด้วย จิตใจทุกสิ่งที่คุณเห็นเก้าอี้ที่คุณนั่ง โทรศัพท์ในมือบ้านที่คุณอยู่ทั้งหมด เคยมีอยู่ในจิตใจของใครบางคนมาก่อนแล้ว อะไรทำให้คุณคิดว่าชีวิตของคุณจะแตกต่างไปจากกฎข้อนี้ และองค์คิดดูคุณเคยบอกตัวเองว่าทำไม่ได้มันยากเกินไปมันไม่ใช่ของเราสักกี่ครั้งแล้ว คุณเคยมองบัญชีธนาคารแล้วคิดว่า ฉันไม่มีเงิน บ้างไหม ทุกประโยคเหล่านั้นคืออิฐก้อนหนึ่งที่ก่อกำแพงกั้น
And I think there's a lot of people think,
คุณกับความมั่งคั่ง
I don't think you can cut it the way I want it.
ทุกครั้งที่คุณยืนยันถึงข้อจำกัดคุณก็ยิ่งเสริมสร้างมันขึ้นจักรวาลไม่ได้มอบสิ่งที่คุณปรารถนาให้คุณแต่ให้สิ่งที่คุณเชื่อเมื่อคุณพูดว่า ฉันจน มันก็จะตอบว่า หาได้เลยยอจงจนต่อไป เมื่อคุณพูดว่า ฉันทำไม่ได้ มันก็จะบอกว่า ได้สิทำไม่ได้ก็ทำไม่ได้ และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมเป็นเวลาหลายปีผมไม่เคยมองตัวเองว่า มีความสามารถผมเชื่อว่าชะตาชีวิตของผมคือการดิ้นรน เอาชีวิตรอดผมทำงานที่ปั๊มน้ำมันเปลี่ยนถ่าย น้ำมันเครื่องล้างพื้นทำทุกอย่างที่ทำได้
Why is it that that your aura becomes the picture?
ไม่ใช่ ว่าผมขาดความทุ่มเท ผมทำงานหนักมาก แต่ก็ยังคงอยู่กับที่รู้สึกเหมือนติดอยู่ในวงจรที่ไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนกับการวิ่งโดยมีสมอผูกติด อยู่ที่ข้อเท้าและสมอนั้นก็คือภาพลักษณ์ที่ผมมีต่อตัวเองแต่แล ว่าวันหนึ่งมีคนให้หนังสือเล่มหนึ่งกับผม Think and Grow Rich ผมเริ่มอ่านและทันใดนั้นเองบางอย่างก็กระจ่างขึ้นเป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินใครบางคนบอกว่า ผมไม่ต้องดิ้นรนต่อสู้กับโลกอผมแค่ต้องเปลี่ยนแปลงงอตัวเองจากภายในมันเหมือนกับประกาย ไฟผมลาออกจากงานดับเพลิงไม่มีแผน
It's your turn into your Build the picture.
ไม่มี ประสบการณ์ ไม่มีเงินแต่มีสิ่งใหม่
You control from inside.
ภาพลักษณ์ใหม่ของตัวเอง และรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่ถึงปีผมก็มีเงินมากกว่าแสนดอลลาร์ไม่ใช่เรื่องโชคช่วยแต่เป็นเรื่องของการล้างล็อก เมื่อผมเปลี่ยนภาพลักษณ์ของตัวเองโลกก็เอ ริมปรับเปลี่ยนไปตามตอนนี้องค์บอกผมสิคุณเคยเลิกทำอะไรไปเพราะคิดว่าตัวเองทำไม่ได้บ้างไหม คุณเคยมองข้ามโอกาสไปบ้างไหมเพราะคิดว่ามันไม่ใช่ของเรานั่นแหละคือการถูกปลูกฝังคนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตดิ้นรนแก้
Your circumstances may be uncongenial.
ปัญหาเรื่องเงิน ด้วยการ ทำงานหนักพยายาม
They will not long remain so.
มากขึ้นหางานเพิ่มแต่พวกเขาไม่รู้ว่าปัญหาไม่ได้อยู่ภายนอกมันอยู่ที่การตั้งโปรแกรมในจิตใจและที่แย่กว่านั้นคือพวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองถูกตั้งโปรแกรมไว้คำถามคือคุณจะยังคงใช้ชีวิตอยู่ภายใต้การตั้งโปรแกรมแบบเดิมหรือไม่คุณจะปล่อยให้ความคิด เก่าๆเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะสามารถหาเงินได้เท่าไหร่อยู่บ้านแบบไหนแต่งตัวอย่างไร หรือคุณจะหยุดเสียทีละเลือกสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้ตัวเองอย่างตั้งใจหลายคนกลัวที่จะทำกลัวดูเย่อ
Pursue the ideal and then strive to reach it.
หยิ่งกลัวล้มเหลวว่า กลัวที่จะออกจาก comfort zone แต่ขอให้
You know what an ideal is?
ผมถามหน่อย
An ideal
ความสบายที่คุณกำลังสัมผัสอยู่นั้นมันสบายจริงๆหรือเปล่าหรือแค่คุณคุ้นเคยกับมันไปแล้ว เพราะการใช้ชีวิตโดยไม่ใช้ศักยภาพของตัวเองนั่นแหละน่าจะเรียกว่าไม่สบายอย่างที่บอกไปทุกสิ่งที่คุณเชื่อจะกล หายเป็นประสบการณ์ของคุณถ้าคุณเชื่อว่าเงินมีน้อยมันก็จะมีน้อยถ้าคุณเชื่อว่าคุณไม่สมควรได้รับความมั่งคั่งมันก็จะไม่เข้ามาหาคุณแต่ถ้าคุณเชื่อว่าคุณเกิดมาพร้อมความมั่งคั่งและใช้ชีวิตอย่างนั้น
person for so long.
ด้วยความคิดที่ว่ามีมากมายมีพลังสร้างสรรค์มีเป้าหมายทุกสิ่งรอบตัวคุณจะเริ่มเปลี่ยนไปและคุณสามารถเริ่มได้เลยยอในเจ็ดวันข้างหน้าสังเกตความคิดด้านและเบี่ยวกับเงินทุกความคิดจดและงอไปและเขียนสิ่งตรงกันข้ามไว้ข้างๆเช่นฉันจ่ายไม่ไหวเปลี่ยนเป็นฉันกำลังหาวิธีที่จะจ่ายได้อย่างง่ายดายทำแบบนี้
Cake.
ทุกวันเปลี่ยนความคิดเก่าเป็นความคิดใหม่เจ็ดวันติดต่อกันนี่ไม่ใช่เวทมนต์นี่คือ neuroplasticity การปรับโครงสร้างสมองการตั้งโปรแกรมสมองใหม่นี่คือวิทยาศาสตร์คุณเกิดมาพร้อมความมั่งคั่งและสิ่งที่กั้นคุณกับความมั่งคั่งนั้น
Live. You can say, I've acted
ไม่ใช่ปริญญา ไม่ใช่เงินมรดกไม่ใช่ฐานะทางเศรษฐกิจแต่เป็นภาพลักษณ์ที่คุณยึดติดอยู่แต่คุณสามารถปล่อยวางมันได้แล้วชีวิตใหม่ไม่ได้เริ่มต้นเมื่อทุกอย่างเปลี่ยนไปแต่เริ่มต้นเมื่อคุณเปลี่ยนไปตอนนี้คำถามคือคุณพร้อมที่จะยอมรับมันหรือยัง
like this
หรือจะรออีกสัปดาห์เพื่อใช้ชัก นิวิตที่เป็นสิทธิ์ของคุณมาโดยตลอดผมเคยเชื่อว่ายิ่งทำงานหนัก ยิ่งได้เงินมากผมโตมากับคำนี้ทำงานหนักเถอะแล้วทุกอย่างจะดีเองแต่ผมจะบอกความจริงที่ไม่มี
They're gonna have problems because when they're not
ใครเคยพูดโลกอไม่ได้ให้รางวัลกับความพยายามแต่
positive, you like
ให้รางวัลกับคุณค่าและคุณค่าไม่ได้หมายถึงปริมาณเหงื่อที่คุณเสียไปแต่หมายถึงความถี่ที่คุณส่งออกไประดับสติที่คุณมีประโยชน์และผลกระทบของสิ่งที่คุณมอบให้ผมเห็นคนตื่นตีห้านั่งรถสามต่อกลับถึงบ้านตอนเย็นด้วยความเหนื่อยล้า แต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องเงินยอดเงินในบัญชีไม่เปล นิ่มแปลงอและผมก็คิดว่านี่มันไม่สมเหตุสมผลเลยยอคุณเหล ห้านี้ทุ่มเทอย่างเต็มที่ทำไมถึงไม่ร่ำรวย นั่นคือตอนที่ผมเข้าใจพวกเขากำลัง
Those ideas will be fixed in your mind, and that's where you'll
ทำงานในความถี่ที่ผิด พวกเขากำลัง เคลื่อนไหวร่างกายแต่จิตใจไม่ได้เคลื่อนไหวพวกเขากำลังกระทำแต่ไม่ได้ลังล็อกพวกเขากำลังบังคับจักรวาลทั้งๆที่ควรจะร่วมมือกับมันคุณอาจทำงานวันละสิบสี่ชั่วโมงแต่ก็ยังคงสั่นสะเทือนด้วยความขาดแคลนนอนตื่นขึ้นมาด้วยความคิดเรื่องหนี้สินใช้เวลาทั้งวันบ่นเรื่องความขาดแคลนนอนนอนหลับด้วยความกลัวอนาคตแล้วคุณคาดหวังว่าชีวิตจะให้มากกว่านี้ได้อย่างไรจักรวาลไม่ได้ยินความเห เหนื่อยล้าของคุณมันตอบสนองต่อการสั่นสะเทือนของคุณและถ้าคุณสั่นสะเทือน
Yourself get emotionally involved in this image.
ด้วยความขาดแคลนนอไม่ว่า คุณจะพยายาม
A short period of time.
แค่ไหนคุณก็จะดึงดูดสถานการณ์ที่เสริมสร้างความขาดแคลนนั้นเข้ามาไม่ใช่การละงอโทษแต่มันคือกฎและองค์คิดดูคุณเคยพูดว่าแค่ขอให้ได้เงินเพิ่มอีกนิดหน่อยก็พอถ้าจ่ายหนี้หมดเดือนนี้ได้ก็ดีแล้วไม่ต้องมากหรอกขอแค่พอใช้ก็พอบ้างไหม ดูเหมือนจะดีดูเหมือนจะอ่อนน้อมถ่อมตนแต่เบื้องหลังนั้นคือความกลัวคือข้อจำกัดคือความเชื่อที่ว่าการขอมากเกินไปเป็นเรื่องผิด การอยากร่ำรวยเป็นเรื่องเห
Self and their ability to achieve
พอนะแก่ตัวและตราบใดที่ คุณยังคิดแบบนี้คุณ
what they imagine.
ก็จะปิดกั้นการไหลเวียนของความอุดมสมบูรณ์เมื่อผมเริ่มเข้าใจเรื่องนี้ชีวิตผมก็เปลี่ยนไปผมหยุดถามตัวเองว่าจะหาเงินเพิ่มได้อย่างไร
Do you think it's an accident when
และเริ่มถามตัวเองว่าฉันจะมอบคุณค่าได้อย่างไรด้วย ความรู้เท่าทันมากขึ้นด้วยการลังล็อกมาก
one person went in sales
ขึ้น
whenever I've lived in Toronto?
ผมหยุดไล่ตามเงินและเริ่มไล่ตามตัวเอง ความจริงของตัวเองความถี่ที่เหมาะสมของตัวเองและรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น เงินก็เริ่มเข้ามาในรูปแบบที่ผมไม่เคยคาดคิดมาก่อนโอกาสต่างๆเกิด ขึ้นคน
Now, I know someone was in there.
สำคัญ เข้ามาในชีวิตความ คิดต่างๆก็เริ่มชัดเจนขึ้นราวกับว่าทุกอย่างกำลังรอให้ผมปรับคลื่นความถี่ให้ตรงแต่ผมต้องบอกคุณว่านั่นไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ทำงานมันหมายความว่างานของคุณจะไม่ใช่ภาระอีกต่อไปแต่จะกลายเป็นการแสดงออกคุณจะไม่ทำงานเพื่อความอยู่
I know that. I know. Is an I of its resonance, it's harmony, it's I can get these two into.
รอดอีกต่อไป แต่จะทำงาน เพื่อการขยายตัวคุณจะไม่ขายเวลาของคุณอีกต่อไปแต่จะขายพลังงานของคุณแหละ พลังงานที่ถูกต้องจะดึงดูดทรัพยากรความร่วมมือทางออกเส้นทางที่ก่อนหน้านี้ดูเหมือน จะเป็นไปไม่ได้และองค์คิดถึงสตีฟ จ็อบส์ดูสิเขาถูกไล่ออกจากบริษัทของตัวเองสำหรับหลายคนนั่นอาจเป็นจุดจบแต่เขาใช้ความเจ็บปวดนั้นเป็นแรงผลักดันเขาสั่นสะเทือนได้แรงกว่าเดิมเขาสร้างพิกซาร์เขากลับไปที่ Apple และเขาก็ก่อการปฏิวัติโลโก้อีกครั้งไม่ใช่ความพยายามทางกายภาพที่นำเขาไปถึงจุดนั้นแต่เป็น ภาพลักษณ์
Think it would ever happen.
ใน จิตใจที่
I don't think he'd cut it the way I want to cut
ชัดเจนความถี่ ที่เขาตัดสินใจที่จะครอบครองแม้ว่าทุกอย่างดูเหมือนจะพังทลายตอนนี้องค์บอกผมสิ คุณเคยหยุดชะงักเพราะคิดว่าไม่มีพลังที่จะก้าวต่อไปไหม หรือคิดว่าตัวเองทำทุกอย่างเต็มที่แล้วความจริงคือคุณกำลัง ตั้งพยายามทำในสิ่งที่ผิดด้วยความคิดที่ผิดด้วยการสั่นสะเทือนที่ผิดและนั่นมันทำให้เหนื่อยล้าเพราะไม่ว่าคุณจะพยายามแค่ไหนจักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อแรงผลักดันแต่ตอบสนองต่อการปรับคลื่นความถี่มีงาน วิจัยของ Harvard Business School ที่
I think there's a lot of people think,
แสดงให้เห็นว่าคน
I don't think he'll cut it the way I want to cut
ที่กำหนดเป้าหมายอย่างชัดเจนเขียนมันละงอไปและทบทวนบ่อยๆมีโอกาสประสบความสำเร็จทางการเงินสูงกว่าคนที่แค่ทำงานหนักถึงสิบเท่าสิบเท่าเลยนะและรู้ไหมว่านั่นพิสูจน์อะไรภาพลักษณ์ในจิตใจมีพลังมากกว่าการกระทำที่ตาบอด เพราะภาพลักษณ์ในจิตใจกำหนดสิ่งที่คุณจะดึงดูดในขณะที่การกระทำ ที่ไม่มีทิศทางจะทำให้คุณเหนื่อยเปล่าๆหลายคนคิดว่านี่เป็นการพูดเรื่องลึกลับแต่ละองค์คิดดูร่างกายของคุณทั้งหมดคือพลังงานที่ เคลื่อนไหวอารมณ์ของคุณคือการสั่น
Why is it ugly?
สะเทือนความคิดของคุณคือความถี่และความถี่ก็เหมือนกับสถานีวิทยุคุณไม่สามารถฟังเพลงวงคลาสสิกผ่านสถานีวิทยุเพลงร็อกหนักๆได้ในทำนองเดียวกันคุณไม่สามารถรับความมั่งคั่งได้ถ้าคุณกำลังรับคลื่นความถี่ของความขาดแคลนนอไม่สำคัญว่าคุณปรารถนาแค่ไหนคุณต้องเปลี่ยนสถานีแล
The doubt you hold becomes the picture.
การเปลี่ยนสถานีนั้นต้องการสติไม่ใช่ความพยายามถ้าคุณตื่นขึ้นมาทุกวันด้วยความกังวลเรื่องหนี้สิน ถ้าคุณใช้ชีวิตด้วยการบอกว่ามันยากทำไม่ได้ทุกอย่างแย่และงอ บอกผมหน่อย
Which will turn into your physical.
สิคุณคิดว่าคุณกำลังฟังสถานีอะไรอยู่
Hold the picture.
คุณสามารถรับคลื่นความถี่ของโอกาสแบบไหนได้ในสถานการณ์แบบนั้นคุณสามารถมีไอเดียแบบไหนได้แต่ถ้าคุณตื่นขึ้นมาแล้วพูดว่าวันนี้ฉันเลือกที่จะมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่ฉันสร้างได้วันนี้ฉันตัดสินใจที่จะทำอย่างสุดความสามารถด้วยความกระตือรือร้นวันนี้ฉันเลือกที่จะล้างล็อกกับความอุดมสมบูรณ์นี่ใหม่
You control from inside.
น่าใช่การคิดบวกที่ไร้สาระแต่เป็นการเปลี่ยนตำแหน่งความถี่ของคุณและเมื่อคุณทำอย่างสม่ำเสมอโลกภายนอกจะเริ่มเปลี่ยนไปไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยนไป
Change your circumstances may be uncongenial, but they will not remain so.
แต่เพราะตอนนี้คุณ มองเห็นโอกาสที่ ก่อนหน้านี้ ความถี่ของคุณไม่อนุญาตให้คุณมองเห็นถ้าคุณเหนื่อยล้าอาจไม่ใช่เพราะคุณทำงานหนักเกินไปอาจเป็นเพราะคุณกำลังพยายามใช้ชีวิตที่ไม่ล็อกกับตัวตนที่แท้จริงของคุณและนี่แหละคือสิ่งที่ดูดพลังงานที่สุดการใช้ชีวิตที่ไม่ตรงกับความจริงของตัวเอง ดังนั้นหายใจเข้าลึกๆปล่อยให้ตัวเองหยุดวิ่งไม่ใช่เพราะยอมแพ้แต่เพราะความกระจ่างเพราะการตัดสินใจเพราะการเลือกที่จะกลับมาหาตัวเองและจากนั้นสร้างความเป็นจริงที่แสดงออกถึงตัวคุณอย่างแท้จริงคุณไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อไล่ตามเงินแต่ถูกสร้างมาเพื่อ
Perceive the ideal visualize Do you know what an ideal is?
ดึงดูด
An ideal
มันด้วยตัวตนที่คุณเลือกที่จะเป็นและการตัดสินใจนั้นสามารถทำได้เลยยอในตอนนี้โดยไม่ต้องรอสักนาทีเดียวคุณเคยพูดว่าฉันรู้ว่าฉันต้องทำอะไรแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างฉันก็ไม่ทำหรือฉันเคยอ่านเกี่ยวกับเรื่องนี้มาแล้วเคยดูวิดีโอมาแล้ว ว่าเคยเรียนหลักสูตรมาแล้วแต่ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงงอบ้างไหมนี่คือหนึ่งในความผิดหวังที่ยิ่งหาย ย่อที่สุดของผู้ที่แสวงหาการเติบโตทางส่วนตัวและการเงิน
Person. For so long,
ความจริงคือปัญหาไม่ได้อยู่ที่ความรู้แต่ปัญหาอยู่ที่การถูกปลูกฝังคุณไม่ได้กระทำจากสิ่งที่คุณรู้แต่คุณกระทำจากสิ่งที่ถูกปลูกฝังไว้อย่างละ
I've negated that.
ลึกซึ้งในตัวคุณผมเคยประสบกับเรื่องนี้มาหลายปี ผมรู้ว่าผมต้องเปลี่ยนสถานการณ์ของผม ผมรู้ว่ามีบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่ารอผมอยู่และถึงกระนั้นผมก็ยังติดอยู่กับพฤติกรรมเดิมๆผมอยากเปลี่ยน นี่แปลงอแต่เหมือนกับว่าผมติดอยู่ในเขาวงกตผมเห็นทางออกแต่ทุกครั้งที่พยายามจะไปถึงก็มีบางอย่างดึงผมกลับไปและบางอย่าง
Live. You can say, I've acted
นั้นก็คือสิ่งที่ผม ไม่เห็นคือรูปแบบย่อยในจิตใต้สำนึกที่ควบคุมทุกการเลือกของผมทุกนิสัยทุกปฏิกิริยาผมคิดว่าตัวเองมีอิสระแต่จริงๆแล้วผมติดอยู่กับตัวเองรู้ไหมว่าอะไรทำให้ผมตระหนักได้
like this
เช้าวันหนึ่งเหมือนกับเช้าวันอื่นๆนาฬิกาปลุกดังและผมก็ลุกขึ้นโดยอัตโนมัติผมทำทุกอย่างโดยไม่ต้องคิดแปรงฟันชงกาแฟขับรถไปทำงานและในบางช่วงเวลาขณะที่ผมขับรถผมสังเกตว่า ผมจำราย ละเอียดของเส้นทางไม่ได้เลย
You're gonna have problems because when they're not in problem,
ยอร่างกาย ของผมกำลังทำทุกอย่างแต่จิตใจของ
that is, you like
ผมไม่อยู่กับปัจจุบันมันเหมือนกับมีเสียงปังในหัวผมไม่ได้ใช้ชีวิตแต่ผมกำลังทำซ้ำนี่แหละคือวิธีที่คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตทำซ้ำตื่นขึ้นมาแบบเดิมคิดเรื่องเดิมๆรู้สึกอารมณ์เดิมๆทำสิ่งเดิมๆแล้วก็สงสัยว่าทำไมถึงยังคงได้ผลลัพธ์เดิมๆนี่ไม่ใช่เรื่องโชคร้ายไม่ใช่ชะตาชีวิตและแน่นอนว่าไม่ใช่ความขาดความพยายามนี่คือการตั้งโปรแกรมและตราบใดที่คุณไม่ตั้งโปรแกรมความคิดของคุณใหม่คุณก็จะใช้ชีวิตซ้ำเดิมๆแม้ว่าสถานที่แหล่
Those ideas
ข้าคนจะเปลี่ยนไป
will be fixed in your mind, and that's the way.
สมองมนุษย์ ทำงานเห เหมือนกับระบบการทำซ้ำทุกครั้งที่ทำซ้ำความคิดการกระทำอารมณ์คุณก็จะเสริมสร้าง การเชื่อมต่อของเซลล์ประสาทและหลังจากผ่านไประยะหนึ่งมันก็จะกลายเป็นอัตโนมัติกลายเป็นนิสัยกลายเป็นตัวคุณดังนั้นคุณอาจรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์เป้าหมายแต่ถ้าการตั้งโปรแกรมภายในของคุณขึ้นอยู่กับความขาดแคลนความกลัวความสงสัย นั่นแหละที่จะควบคุมการตัดสินใจของคุณไม่ว่าคุณจะอยากเปลี่ยนแปลง งอแค่ไหน
Yourself get emotionally involved
และที่ สำคัญกว่านั้น
in this image.
คือจิตใต้สำนึกไม่แยกแยะ
Really short period of time.
ความจริงกับสิ่งที่ทำซ้ำมันไม่ตั้งคำถาม หามันแค่ยอมรับ ดังนั้นถ้าคุณพูดซ้ำมาหลายปีว่าคุณไม่เก่งเรื่องเงินคุณไม่สมควรได้รับมากกว่านี้การร่ำรวยอย่างซื่อสัตย์นั้นยากคนที่มีเงินมากก็เพราะเอาของคนอื่นมาจิตใต้สำนึกก็ยอมรับสิ่งเหล่านั้นว่าเป็นความจริงและตอนนี้มันก็ทำงานอย่างไม่รู้จักเหนื่อยเพื่อรักษาความเป็นจริงของคุณให้สอดคล้องกับความเชื่อเหล่านั้นมันจะทำให้คุณลืมโอกาสทำให้คุณผัดวัน ประกันพรุ่งทำ
And their ability to achieve
ให้คุณทำลายตัวเองในช่วงเวลาที่จะประสบความ
what they imagine.
สำเร็จทุกอย่างเพื่อรักษาตัวตนของคุณในปัจจุบันให้คงอยู่นั่นคือเหตุผลที่ผมบอกว่าคุณไม่ต้องการ
Do you think it's an accident when
ข้อมูลเพิ่มเติมคุณต้องการการตั้งโปรแกรมใหม่และการตั้งโปรแกรมใหม่นั้น ต้องใช้ การทำซ้ำอย่างมีสติทุกวันการทำซ้ำใน
one person went in sales
สิ่งที่คุณอยากเป็นอยากมีอยากใช้ชีวิตคุณต้องแทนที่ภาพเก่าด้วยภาพใหม่คุณต้องสร้างวงจรประสาทใหม่
whenever I've lived in Toronto?
ด้วยภาพแห่งความมั่งคั่งความมั่นใจความชัดเจนและทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำจนกว่ามันจะกลายเป็นอัตโนมัติจนกว่ามันจะกลายเป็น
Now, I know someone goes in there.
ตัวตนใหม่ของคุณจำตอนที่คุณเรียนขับรถได้ไหม
I know that.
ตอนแรกทุกอย่างดูสับสนคุณต้องคิดถึงทุกๆรายละเอียดเกียร์เบรกคลัตช์ไฟเลี้ยวแต่ตอนนี้คุณทำทุกอย่างได้โดยไม่ต้อง
Yeah.
งคิดนั่นเป็นเพราะคุณทำซ้ำบ่อยพอสิ่งเดียวกันนี้ใช้ได้กับความมั่งคั่งถ้าตอน
Is that mind above is resonance.
นี้มันดูยาก
It's harmony.
นั่นเป็นเพราะมันยังไม่ ได้ถูกตั้ง
Until you get these two in tune,
โปรแกรมไว้ในตัวคุณแต่ถ้าคุณทำซ้ำบ่อยพอจะถึงจุดหนึ่งที่การคิดใหญ่จะกลายเป็นเรื่องปกติเหมือนกับการหายใจและเมื่อนั้นเกิดขึ้นโลกจะตอบสนองต่อความถี่ใหม่ของคุณโดยไม่ต้องพยายามโอกาสต่างๆจะดูเหมือนผุดขึ้นมาจากไหนก็ไม่รู้แต่นี่ไม่ใช่เวทมนต์นี่คือนูรวิทยาศาสตร์ที่นำมาใช้และผมบอกคุณแบบนี้ได้เพราะผมเคยสัมผัสมาเองตอนละอดยี่สิบหกปีในชีวิตผมทำซ้ำรูปแบบที่นำไปสู่ความล้มเหลว ว่าผมเห็นปัญหาเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าในงานที่ต่างกัน
Never have.
ในมือที่ต่างกัน
I don't think he'll cut it the way I want it.
กับคนกลุ่มที่ต่างกันมันเหมือนกับหนังเรื่องเดิมที่เปลี่ยนแค่เพียงเสื้อผ้าและที่แย่ที่สุดคือผมไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรจนกระทั่งวันที่ผมเข้าใจว่าสิ่งที่ต้องเปลี่ยนไม่ใช่โลกภายนอกแต่เป็นเรื่องราวที่ผมเล่าให้ตัวเองฟังเกี่ยวกับตัวตนของผมเมื่อผมเริ่มทำซ้ำภาพใหม่เรื่องราวใหม่วิสัยทัศน์ใหม่ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไปและมันไม่ได้เปลี่ยนไปเพราะโลกง่ายขึ้นแต่เพราะผมแข็งแกร่งขึ้นจากภายในรู้เท่าทันมากขึ้นละ งอกกับชีวิตที่ผมอยากสร้างมากขึ้น ดังนั้นถ้าคุณกำลังฟังผมอยู่ตอนนี้และเข้าใจสิ่งที่ผมพูดจงรู้ไว้ว่าไม่มีอะไรผิดปกติกับคุณคุณแค่กำลังทำงานด้วยการตั้งโปรแกรมแบบเก่าและข่าวดีก็คือคุณสามารถเปลี่ยนแปลงงอได้คุณสามารถเริ่มได้เลยยอเลือกความคิดใหม่ภาพใหม่ความรู้สึกใหม่และทำซ้ำถึงแม้ว่าตอนแรกมันจะดูเหมือนว่าคุณกำลังฝืนถึงแม้ว่าร่างกายของคุณจะต่อต้านถึงแม้ว่าคุณจะไม่เชื่ออย่างเต็มที่แค่ทำต่อไปเชื่อในกระบวนการเชื่อในการทำซ้ำและสักวันหนึ่งเกือบจะโดยไม่รู้ตัวคุณจะพบว่าตัวเองกำลังกระทำต่างออกไปคิดต่างออกไป รู้สึกต่างออก ไปและนั่นจะเป็นสัญญาณที่
Why is different?
ชัดเจนว่า
The note you hold becomes the picture.
คุณได้กลายเป็นเวอร์ชันใหม่ของตัวเองเวอร์ชันที่คุณเป็นอยู่เสมอแต่ตอนนี้ในที่สุดก็ตื่นขึ้นมาแล้ว ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงสังความเป็นจริงทางการเงินสุขภาพความสัมพันธ์หรือด้านอื่นๆของชีวิตคุณต้องเข้าใจสิ่งนี้เสียทีความเป็นจริงของคุณเป็นเพียงภาพสะท้อนของจิตสำนึกของคุณมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่ใช่ความบังเอิญไม่ใช่ความผิดของรัฐบาลเศรษฐกิจอดีต หรือครอบครัวของคุณมันเป็นภาพสะท้อนและภาพสะท้อนจะไม่เปลี่ยนจนกว่าภาพที่ฉายมันจะเปลี่ยนไปคนส่วน ใหญ่พยายาม
It's return to your physical.
เปลี่ยนผลกระทบพวกเขาต่อสู้กับอาการต่อสู้กับผลลัพธ์แต่
Build a picture you control from inside.
พวกเขาไม่เข้าใจว่าผลลัพธ์เป็นเพียงกระจกและกระจกไม่เปลี่ยนด้วยแรงคุณอาจตะโกนบ่นทุบมันแต่ภาพสะท้อนจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อคุณเปลี่ยนภาพต้นฉบับและภาพนั้นอยู่ข้างในคุณอยู่ในจิตใจคุณอยู่ในจิตสำนึกของคุณอยู่ในสิ่งที่คุณเชื่อเกี่ยวกับตัวคุณเกี่ยวกับสิ่งที่คุณสมควรได้รับเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นไปได้ผมจำช่วงเวลาที่ชีวิตผมดูเหมือนจะวนกลับไปจุดเดิมได้ เฮ้ เหมือนกับว่าผมก้าวไปสองก้าวแล้วถอยหลังสามก้าวผมมีช่วงเวลาที่ดีก้าวหน้าแต่ทันใดนั้นทุกอย่าง
These Your circumstances may be uncongenial, but they will not long remain so.
ก็หยุดชะงัก และที่น่า หงุดหงิดที่สุดคือผมคิดว่าตัวเองทำทุกอย่างถูกต้องแล้วจนกระทั่งวันหนึ่งผมหยุดและเผชิญหน้ากับคำถามที่เปลี่ยนแปลงอทุกอย่าง อะไรข้างในตัวฉันที่ยังคงติดอยู่กับอดีต เพราะภายนอกเป็นเพียงการสะท้อนภายในของผมและนั่นคือตอนที่ผมตระหนักว่าถึงแม้จะพยายามก้าวไปข้างหน้าผมก็ยังคงยึดติดกับภาพลักษณ์ของตัวเองแบบเก่าความกลัวแบบเก่าความเชื่อแบบเก่ามันเห เหมือนกับการพยายามวิ่งโดยดึงเบรกมือไว้ตราบใด
Perceive the ideal and strive to reach it.
ที่ผมไม่ เปลี่ยนแปลงสิ่ง ที่ถูกบันทึก
Do you know what an ideal is?
ไว้
An ideal
ในจิตสำนึกของผมไม่มีอะไรรอบตัวจะเปลี่ยนไปจริงๆทุกอย่างเริ่มต้นจากภายในคุณไม่ได้ดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนาแต่คุณดึงดูดสิ่งที่คุณเป็นและการเป็นไม่ได้หมายถึงสิ่งที่คุณพูดแต่หมายถึงสิ่งที่คุณรู้สึกว่าเป็นความจริงบ่อยครั้งที่คุณพูดว่าคุณอยากได้ความมั่งคั่งแต่รู้สึกว่าคุณไม่สมควรได้รับคุณพูดว่าคุณอยากได้ความสัมพันธ์ใหม่ แต่รู้สึกว่าไม่มีใครรักคุณคุณพูดว่าคุณอยากประสบความสำเร็จแต่รู้สึกว่ามันยากเกินไป
Person.
และจักรวาลตอบสนองต่อการสั่น
For so long,
สะเทือนไม่ใช่คำพูดวิทยาศาสตร์ยืนยันแล้วงานวิจัยด้านประสาทวิทยาศาสตร์แสดงให้เห็นว่าสมองมนุษย์ตอบสนองต่อภาพอารมณ์ได้แรงกว่าตรรกะกล่าวคือการพูดว่าฉันรวยไม่ได้ผลถ้าข้างในคุณยังคงรู้สึกไม่มั่นคงรู้สึกผิด
I've been creating that
หรือรู้สึกจำกัดสิ่งที่สร้างความเป็นจริงของคุณคืออารมณ์ที่คุณเชื่อมโยงกับภาพนั้นและนั่นคือเหตุผลที่การใช้คำพูดบ่อยๆไม่ได้ผลเพราะคนส่วนใหญ่พูดคำพูดด้วยปากในขณะที่ยังคงสร้างภาพแห่งความขาดแคลนในในใจคุณต้องใช้ชีวิตอยู่ในภาพนั้นก่อนที่มันจะปรากฏออกมา
You can say,
คุณต้องรู้สึกถึงการสั่นสะเทือนของสิ่งที่คุณ
I've acted
ปรารถนาเหมือนกับว่ามันเป็นจริงแล้วไม่ใช่เพราะคุณกำลังแสร้งทำแต่เพราะคุณเข้าใจว่ากฎหมายทำงานอย่างไรคุณเข้าใจว่าสสารตามจิตใจว่ารูปธรรมตามนามธรรมว่าโลกภายนอกเป็นผู้รับรู้ล่าสุดเสมอก่อนอื่นคุณต้องเปลี่ยนแปลงองค์จากภายในจากนั้นทุกอย่างรอบตัวจะเริ่มปรับเปลี่ยนไปละองค์คิดดูสักครู่ชีวิตเราเปรียบเหมือนดินเหนียวก้อนหนึ่งจะปั้นเป็นแจกันสวยงามหรือเป็นแค่กระถางธรรมดาขึ้นอยู่กับมือและจินตนาการของเราเองถ้าเรามองตัวเองเล็กๆโลกก็จะแคบ
like this
และงอโอกาสกล
You're gonna have problems because
หายเป็นอุปสรรคความท้าทายเปลี่ยนเป็นภัยคุกคามทุกอย่างดูยากลำบากไปหมดเหมือนถูกกำแพงที่เราสร้างขึ้นเองปิดกั้นแต่ความจริงแล้วมันเป็นแค่ความคิดที่จำกัดที่เราปล่อยให้ครอบงำจิตใจไหลองค์เปลี่ยนมุมมองดูบ้างจงเห็นคุณค่าในตัวเองมองตัวเองเป็นคนที่มีความสามารถสมควรได้รับสิ่งดีๆแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีอะไรพิเศษไม่มีเงินทองไม่มีชื่อเสียงจงเชื่อมั่นในตัวเองอย่างแน่วแน่ความคิดนี้จะเปลี่ยนพฤติกรรมทำให้การตัดสินใจกล้าหาญขึ้น การกระทำมั่นใจขึ้นและโลกภายนอกก็จะสะท้อนภาพนั้นกลับมา
Those ideas will be fixed in your mind, and that's the way you
ไม่ใช่การหา และอกตัว เองแต่เป็นการยอมรับว่าความจริงภายนอกเปลี่ยนแปลงงอได้แต่ความคิดภายในของเรานั้นยั่งยืน และเป็นหลักฐานสำคัญเปลี่ยนภายในภายนอกก็เปลี่ยนตามหมุนองค์นึกถึงเหล็กก้อนหนึ่งราคาแค่ห้าดอลลาร์แต่ถ้ากลั่นกรองเป็นเข็มมูลค่าก็เพิ่มขึ้นเป็นห้าร้อยดอลลาร์ถ้าทำเป็นสปริงนาฬิกาอาจมีค่าถึง สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์วัตถุดิบเหมือนเดิมแต่รูปร่างประโยชน์ใช้สอยและมูลค่าต่างกันออกไปเราก็เช่นกันมีคุณค่าในตัวเองอยู่แล้วแต่ความคิดที่จำกัด
Yourself emotionally involved in this image.
อาจทำให้เราใช้ ศักยภาพไม่เต็มที่การเปลี่ยนแปลง สัง ความคิดจะปลดล็อกความเป็นไปได้ใหม่ๆ
Short period of time.
ในชีวิตดังนั้นจงหยุดแล้วเขียนและงอไปว่าคุณต้องเป็นคนแบบไหนถึงจะมีชีวิตที่ต้องการไม่ใช่สิ่งที่อยากได้แต่เป็นตัวตนที่ต้องการคนคนนั้นคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรทำอย่างไรเมื่อเจออุปสรรคตัดสินใจอย่างไรเมื่อได้ภาพนั้นแล้วจงใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับภาพนั้นทีละเล็กทีละน้อยทุกก้าวทุกการตัดสินใจทุกความคิดการเปลี่ยนแปลงงอดไม่เกิดขึ้นทันทีแต่เริ่มได้ในทันทีและทันทีนั้นคือตอนนี้ เพราะชีวิต
Self and their ability to achieve
เราปรับเปลี่ยนได้เครื่องมือที่แกะ สลักชีวิตคือจิตใจ
what they imagine.
ของเราเอง
Do you think it's an accident when
เปลี่ยนภายในภายนอกก็จะเปลี่ยนตามเสมอสิ่งสำคัญที่สุดที่อยากให้จำไว้คือคุณเกิดมาร่ำรวยแล้วไม่ใช่ร่ำรวยทางการเงินแต่ร่ำรวยในศักยภาพในพลังสร้างสรรค์ในความ สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยภาพที่คุณมี
one person, one in sales,
ต่อตัวเองการเปลี่ยนแปลงงอที่แท้จริงเริ่มจากภายในจากสิ่งที่มองไม่เห็นจากความเชื่อในตัวเองและความสามารถของตัวเองแค่นี้ก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนชีวิตแต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นการเดินทางยังคงดำเนินต่อไปถ้าคุณตั้งใจจริงก้าว
whenever I've lived in Toronto? I know someone was in there.
ต่อไปรอคุณอยู่ในบทความถัดไปคุณจะก้าวขึ้นไปอีกขั้นบนบันไดแห่งปัญญา
I know that.
แล
The other one
ความกระจ่างดีขึ้นกว่าเดิมอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ การเพิ่มขึ้นเล็กน้อยสะสมไปทุกวันจะนำคุณไปสู่จุดหมายที่ตอนนี้ดูเหมือนไกลเกินเอื้อมขอบคุณที่ติดตามพบกันใหม่ในบทความ หา
Is an idea about this resonance.
นะ
It's harmony.